สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนอื่นไปแดงก่อนเลยนะไม้นี้นะครับ ใครสนใจอยากเล่นกับผมนะอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะจัดไปเลยครับลูก้า168ครับนะครับลูก้า168ครับนะ เว็บนี้มั่นคงเลยนะครับ ฝากถอนง่ายด้วยนะครับไม้นี้ผมไปเลยนะผมไปแดงนะครับลองดูนะครับ โอ้โหหน้าเก้าเฉยเลยจั่วมายังไงโอ้โหจั่วเก้ามาไม้นี้บวกมานะบวกมา 2,500 นะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ลูก้าขับ168เลยนะครับ เว็บนี้มั่นคงนะครับคาสิโนอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ไม้นี้ผมว่าสลับนะผมขอไป player นะครับขอไปน้ำเงินนะครับ น้อยๆนะครับเทคนิคเล่นน้อยๆนะ อย่าเล่นเยอะนะครับ ถ้ามาอย่างนี้แดง2ต้องน้ำเงิน2นะครับ ลองดูว่าน้ำเงิน2จริงหรือเปล่าครับ ยังไงเปิดมา ขอแบบสวยๆนะครับไม้2ไม้นี้ไม้แรกบวกมาแล้วนะครับไม้2ดูดีจะติดลบหรือเปล่า หน้าสีอะไรครับเนี่ย4 2ตัวเฉยเลยนะยังไงก็แดกนะไม้นี้ ใครอยากสนใจใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะลูก้าขับ168เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ